สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ พี่น้องคะมาพบกันแล้วครับ เจนนี่โจโชสแซ่บ <laughs> หายใจว่าด้านพี่น้องค่ะ อืม ขอโทษนะคะ โป๊ไปนิดนึง ขอโทษนะคะ แบบว่าจริงๆแล้วจะโป๊มากกว่านี้อีก วันนี้เจนนี่จะมาโซ่แซบอย่างค่ะพี่น้องค่ะ ไม่เห็นกับเขาเลย อืม เดี๋ยว อยากมากกว่า นี่ เจนนี่จะมาโซ่แซบ เขาเอิ้นอย่างพี่น้องค่ะ มันร่วมกันเป็นหมดนะพี่น้อง เอาเอาเป็นว่าโซ่แซบจิ้ม <laughs> จิ้มร่วมกันแล้วกันนะพี่น้องค่ะ มีอย่างมีหอยแมงภู่ มีตับลวกนะคะ อันนี้ตับสุกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แล้วก็หมู หมูสามชั้นต้ม ปูอัด ก้ามปู หอยเชลล์ค่ะ มาพี่น้อง กินนำกัน ตูดอีกแล้วพี่น้องค่ะ ขอโทษเด้อ บ่ได้ใส่หูฟัง จะพยายามเฮ็ดคอยที่สุด มาจ้ะพี่น้อง กินแล้วก็เหลือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสูตรแม่เจนค่ะ แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์นี่หมายถึงว่ากินได้คนเดียวนะคะ คือคนอื่นถ้า กินได้ไม่ได้ก็แม่เจนก็ไม่รู้นะจ๊ะ <laughs> มาพี่น้องคะหนิงกินเลยว่าเราก็ได้ อุ้ย กินยาก่อนไหมเอา กินวิตามินก่อนบ่แม่นยา อันนี้คือวิตามินนะคะบ่แม่นยาค่ะ แล้วก็บ่แม่นคอลลาเจนหรืออาหารเสริมใดๆทั้งสิ้น เป็นแค่วิตามินบำรุงร่างกายนะคะบ่แม่นอาหารเสริมค่ะ เพราะเจนนี่บ่กินอาหารเสริมนะคะ เพราะว่าอาหารเสริมเจนนี่กินบ่ได้ เจนนี่แพ้ เจนนี่เป็นคนขี้แพ้พี่น้องค่ะ เป็น allergic ค่ะ กินหยังก็บ่ได้นะคะ นอก นอกจากที่เป็นแบบว่า ถ้าเป็นพวกสวยภายในหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยเจนนี่กินบ่ได้ค่ะ ร่างกายบ่รับนะจ๊ะ <laughs> อันนี้คือวิตามินบ่แม่นบ่แม่นอาหารเสริมหรือว่าเฮ็ดให้ผิวสวยอย่างแต่วิตามิน A B C นะคะ เจนนี่แค่กินเสริมเพราะว่าเจนนี่กินอาหารบ่ครบห้าหมู่นะคะพี่น้องคะ เจนนี่ก็เลยต้องกินยาพวกนี้ เสริมเข้าไปนำเพื่อใจมันครบห้าหมู่นะคะ มาจ้ะพี่น้อง นี่ ก่อนอื่นเอาหอยเชลล์ก่อนเลย นี่ทิ้งลงไปเลย แล้วก็ซดซะ อืม ผักไม่แค่นี้นะคะ ตามด้วยหอยแมงภู่ แซ่บพี่น้องจ๋า น้ำจิ้มแซ่บแซ่บ <laughs> ปูอัดค่ะ ตามด้วยหมูสามชั้นค่ะ นางจะลดหุ่นแต่ว่านางกินหมูสามชั้นนะคะของมักกินนี่เลยแหละหมูสามชั้น อืม คุณพระ ทำไมมันอร่อยอย่างนี้ ตามด้วยตับค่ะ ตับสุกนะจ๊ะอันนี้ตับลวกแบบว่า ลวกให้มันหวาน เพราะว่าเจนนี่เป็นคนไม่กินดิบนะคะเจนนี่เป็นคนรักสุขภาพเจนนี่จะกินพวกอาหารที่เป็นสุกก็แบบว่าสุกจริงแบบว่า very done <laughs> นะคะ not medium นะคะ หรือ medium rare ไม่นะคะเจนนี่จะกินแบบ very done นะคะ อืม เพื่อน ขึ้นช่ายยักษ์ใช่ไหมคะ หรือซาลารี่นี่แหละสักอย่างนี่แหละพี่น้องคะเจนนี่ก็จำไม่ได้ อืม แซ่บครับพี่น้อง มาจับมาแซ่บ เมนูนี่จะให้ซื้อว่าจิ้มมั่วกันแล้วกันนะพี่น้องว่าเพราะว่า มันมั่วกันไปหมดไหมมีทั้งทะเลทั้งปลาทะเลเนี่ยมันกามปู อืมคุณพระรักษา กินของทะเลของพวกนี้พี่น้องข้าน้ำจิ้มแซ่บมันแซ่บโลด ปกติอาหารทะเลมันก็มีความแซ่บความนัวของมันอยู่แล้วนะครับพี่น้องค่ะแต่ว่าถ้า ถ้าน้ำจิ้ม ทรงเข้าไปอีกนิดนึงน้ำจิ้มมันทรงความแซ่บให้อือ เห็นปะ หมูสามชั้น หมูสามชั้นจิ้มซี่ซี่อยู่ซี่อยู่ขาวซื้อกระแสบด้วยพี่น้อง อืม เดี๋ยวกินนี่แบบซี่อยู่ขาวก่อน ได้ลูกอีกแล้วลูกคือเก่าพี่น้องค่ะ โอ้ย แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตหวานได้รับประทานถูกอกถูกใจ บ้า จะลองกินมัน <coughs> ระหว่างน้ำจิ้ม ซีฟู้ดกับน้ำจิ้มอันนี้อันใดจะแซ่บกว่ากัน กับสำหรับหมูสามชั้นนะคะ แซ่บทั้งสองอย่างพี่น้องค่ะ จานบ่เผ็ดซื่อๆ ห่อซะเลย <laughs> ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยลูกใครหลานใครละพ่อ ห่อรวมเลยค่ะ ร้อนเหรอห่อให้ด้วย นี่ อืม มีทุกรสค่ะ อ้างค่ะ มักอ้าง เป็นคนชอบอ้างค่ะ เนื้อปูทั้งนั้นด้วยนี่ อีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ไม่เห็นพริกใช่ไหม เดี๋ยวราดใหม่ บ้าเยิ้มเยิ้มพี่น้องเยิ้มเยิ้ม ไปกินสองน้ำร่วมกัน อืม ครับ อืม อืม ข้างดีครับพี่น้องครับแซ่บ อ่างอีกแล้ว อืม อืม <coughs> เมนูเมนูนี้ฆ่าคนลดหุ่นนะคะขอโทษนะจ๊ะดูซิ อาหารทะเลนี่ก็อ้วนนะคะ คอเลสเตอรอลสูงกว่าหมูสามชั้นนะจ๊ะ <laughs> อาหารทะเลนี่คอเลสเตอรอลสูงกว่าหมูสามชั้นอีกนะคะพี่น้องคะ เมนูคนอ้วนจ้ะ เมนูนี้เมนูฆ่าคนกำลังจะลดหุ่นจ้ะ อืม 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 สิบเจ็ดนาทีแล้วพี่น้อง อืม โตสากอยู่ อ่าง <laughs> อืม หมูสามชั้นก็แซ่บแซ่บพี่น้อง หมูสามชั้นเจนนี่ต้มใส่เกลือซื้อต้มใส่เกลือซื้อพี่น้องครับ บ่ทอดจ้ะมันแข็ง อืม ปากหน่อยไร พูดนะหอยมันจะหน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่กับใบกินน้ำดอกจ้าโซ่ซื้อๆอ้างซื้อเป็นคนมักอ้างมีปัญหาบอจ้า เอฟซี อืม อยากกลับไปซื้อกินนะจ้า ขอกินไม่กินน้ำนะจ้ายันบ่อิ่ม อืม เบิ่งนะ เต็มฝา โอ้ยข่อยแซ่บ ข่อยแซ่บแห้งพี่น้องครับ อืม อืม อืมบ่เนื้อปู อันนี้บอก อืม ยำปลาแหลกพี่น้องตอนนี้คือปลาแหลก ใส่ละปูก็ไปใส่ละ อ่ะ อืมเนื้อปู อืม แซ่บพี่น้อง <laughs> เวลามันยาวเราเฝ้า เฝ้าใส่เวลาเหรอพี่น้องครับ <coughs> ที่แรกก็กินอ้อยอิงอยู่ดอก หวาน อืม แซ่บ อืมรีบมาแล้วพี่น้อง พี่น้องคะยี่สิบห้านาทีแล้วเจนนี่สิไปแล้ว เจนนี่จะกินนี้ต่อ เงา พี่น้องสิรำคาญไหมคะ เดี๋ยวเวลาเจนนี่ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe แล้วก็ทุกกำลังใจนะคะพี่น้อง คอมเมนต์ในเจนนี่ไม่ได้ตอบจะว่ากันเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ Love you.